แอดอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Castle Duels PvP Merge Battle ครับผมตัวเกมเป็นแนว PvP Battle เนอะกราฟิกน่ารัก ก่อนจะไปรับชมกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ งั้นเราไปรับชมข้อมูลของตัวเกมกันครับผม หลังจากเข้าเกมครับผมหน้าจอก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ สิ่งแรกที่จะแนะนำเลยก็คือการตั้งค่ากับกดที่ขีดสามขีดเนอะก็จะมี Setting ครับผม ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมี Language ค่อนข้างหลายภาษานะครับ แต่ว่ายังไม่มีภาษาไทยครับผม แล้วก็มี Sound Music ต่างๆเนอะ Setup แล้วก็ลิงก์เป็น Facebook หรือว่า Google นะครับ ซึ่งเกมนี้มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผมงั้นเราไปดูที่โปรไฟล์ตรงมุมซ้ายมือต่อครับ โปรไฟล์เนี่ยก็จะมีชื่อเนอะแล้วก็จะมีค่าพลังรวมแล้วก็ถ้วยของเราครับ ก็คือจะเป็น rank ที่อยู่เนอะซึ่ง current rank ตอนนี้ผมอยู่ที่ขีดหนึ่งเห็นไหมครับ เป็นขีดหนึ่งตรงนี้เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆต่อครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ งั้นเราไปดูระบบ PvP กันครับ กดเลย หลังจากกดเสร็จเนี่ยตัวเกมก็จะหาคู่ต่อสู้ให้เราครับ ประมาณสักไม่ถึงสิบวิครับ แล้วก็จะสุ่มเจอผู้เล่นเนาะ หรือถ้าไม่ใช่ผู้เล่นก็เป็น เอ ไอ ครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผู้เล่นครับผม เพราะเราอยู่ rank แรกๆเนี่ยคนเล่นค่อนข้างเยอะครับ ตัวเกมเพิ่งเปิดใหม่เนาะ อ่ะ มาอธิบายหน้าจอของ PvP ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งผมหัวใจห้าดวง ฝั่งเขาหัวใจห้าดวง แล้วก็เวลาในการคิดเนาะ หัวใจใครหมดก่อนคือแพ้ครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ครับ แล้วก็คำพูดเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแต้มหรือว่า cost ในการ summon monster ครับ summon ทีละสาม ตรงนี้ก็ไฟเนาะ หินเนี่ยก็จะเวลาทำลายแตกได้เนี่ยก็จะได้ค่า summon เพิ่มมาเนาะ สำหรับตัวละครเนี่ยมันจะมีการรวมร่างนะตามชื่อเห็นไหมครับ มันจะมีพื้นที่การ merge เวลาเรา merge ตัวนี้เราจะได้ merge เพิ่มพลังข้างๆด้วย นี่เห็นไหมครับเท่ากับลดทีละหนึ่ง มันจะมีทั้งหมดสี่ร่างครับ ถ้าเรา merge ร่างที่สี่ไปแล้วอ่ะแล้วมีค่าพลังเกินยี่สิบตัวละครจะขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็จะเก่งขึ้น หลังจากนั้นกดไปเลย ซึ่งการต่อสู้เป็นแบบอัตโนมัติ เราเร่งความเร็วหนึ่ง สองได้เนาะ นี่ครับสำหรับตรงจบ turn เนี่ยเราก็จะมี buff นะก็ขึ้นอยู่กับความต้องการครับ ถ้าเราใช้ตัวละครนี้เป็นหลักเราก็เลือก buff เขาก็ได้ แต่ผมกะว่ายังครับ ผมก็เลยเลือก mana เพิ่มหกเนาะ แล้วก็ merge ไปครับ ก็พยายาม trick เล็กๆน้อยๆก็พยายาม merge ให้คุ้มครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นร่างสองทั้งคู่เนอะเวลา merge ก็เลยลดหินสองเห็นไหมครับ ถ้าเป็นร่างสามก็ลดสามเนาะเราพูดง่ายๆตามเลเวลหรือว่าตามระดับของการ merge อันนี้เป็น merge เพิ่มทางด้าน ขวามือสองช่อง ครับ อืม นี่ครับผม สองผูกสองนะครับ มันก็จะเป็นการ buff ของเพื่อนๆในทีมเนาะ พูดง่ายๆคือถ้าเรารวมร่างได้ดีแล้วก็รวมไม่คุ้มครับ ยังไงเราก็ชนะครับผม ถ้าค่าพลังพอๆกันนะ ก็อยู่ที่เทคนิคของผู้เล่นครับ ทริคเล็กๆก็คือการ merge ให้ครอบพื้นที่มากที่สุดเนาะ ถ้าเรา merge แล้วรู้สึกว่าไม่ครอบพื้นที่เลยก็อย่าเพิ่ง merge ครับผม อย่าเพิ่งไปรวมร่างเขาเนาะ ไว้ turn ถัดไปให้ยอมแพ้สัก turn สอง turn ไม่มีปัญหาครับ เราสามารถลากตัว monster เนี่ยครับ กลับมาตรงนี้ได้เพื่อลดเห็นไหมครับ สมมติผมไม่ใช้ตัวนักธนูนะ ลากมาเลย ครับ แล้วก็ซ้ำใหม่ได้เนาะ ไป เป็นค่อนข้างง่ายครับ อารมณ์ก็คือเหมือนกันเป็นการวางแผนของการรวมร่างตัวละครเนาะ คล้ายอีกเกมหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไม่เหมือนกันนะครับ คล้ายๆเลย อันนี้ก็แรมดอน โอ้ เอานี่แล้วกัน ครับ แล้วก็ merge ให้คุ้มค่าครับผม จริงๆถ้าเรา merge เป็นพลัง ยี่สิบ ได้เนี่ย ตัวนี้ก็จะกลายเป็น super merge คือร่างเขาจะใหญ่ขึ้นครับ แต่ตอนนี้ยังเนาะโอเค ครับ หมดครับ แล้วก็ไปครับ เขาเหลือสองหัวใจยังไงก็น่าจะชนะครับผมอ๋อ เขามี super merge หนึ่งตัวครับ เลยชนะผมเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น super merge ร่างเขาจะใหญ่กว่าปกติครับผม ความสามารถก็จะสูงขึ้นกว่าปกติ แล้วก็สามารถกดดูความสามารถของเขาได้ครับ เห็นไหมครับ นี่โจมตีเขาเลือดเขา สองหมื่นเจ็ดพัน เลย ค่อนข้างเยอะครับต้อง ต้องรวมแล้วครับ นาทีนี้ ไม่ได้ครับ อ่ะ งั้นก็ไปก่อนครับผม ก็อาจจะต้องคิดนิดนึงครับผม แต่ว่าไม่ได้ยากเนาะ เขามี super merge สองแล้ว นี่ครับ มีตัวนี้กับตัวนี้ พีทกับซุด ซุดผมยังไม่ไปถึงไหนเลย โอเค ผมก็น่าจะได้ super merge แล้วเหมือนกันครับ ไป ก็คือรวมกันสี่ครั้งเนี่ย แล้วพลังเกิน ยี่สิบ ก็จะเป็น super merge นะ คือร่างเขาจะใหญ่ขึ้นครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น super merge เนาะ เพราะว่าพลังเกิน ยี่สิบเอ็ด แล้ว แล้วรวมกันไป สามครั้งแล้วครับผม ไม่ใช่สี่เนาะ อ่า super merge สามตัวครับ จุกจุก super merge สี่ตัวครับ ก็น่าจะชนะได้ใสๆครับ แล้วก็ต้องส่งรอยยิ้มให้เขาหน่อยอืมทำลายหินได้ทุกก้อนครับผม นี่ ไป เนี่ยถ้าตัวนี้เป็น เป็น ยี่สิบ อ่ะ พลังโจมตี ยี่สิบ เขาก็จะกลายเป็น super merge เหมือนกันครับน่าจะจบแล้วครับ เขายังคิดอยู่โอ้ ตึงเลยครับเกมนี้ เขามี super merge สี่ตัว มีพีทสอง เลือก buff skill สุดไปครับคิดว่าไม่น่าจะใช้ตัวธนูครับ ย่อยทิ้งไป กลายเป็นสูสีซะงั้นครับ โอเคครับ น่าจะได้อยู่ครับผม เหลือตัวสุดท้ายครับผม วัดกัน อ่า ดัน เหลือหัวใจสุดท้ายทั้งคู่ครับ งั้นมาลุ้นกันที่มอนสเตอร์ที่เราซ้ำได้เธอสุดท้ายครับว่าเป็นตัวไหนกันเนาะ โอเค อ่ะ อย่างน้อยผมน่าจะได้ อืม ไม่ได้ถึง super merge ครับ สวยแล้ว อ่า ได้ super merge ครับผม นี่ เพราะตัวนี้เป็น ยี่สิบ เนาะ โอเคครับ งั้นเรามาวัดดวงกันครับ โอเค น่าจะชนะครับผม สูสีครับผม อย่างที่บอกคือมันเทคนิคก็คืออยู่ที่การ merge นะ พยายามสร้างตัวที่เป็น super merge ครับผม ก็คือ merge สี่ merge กันสามครั้ง แล้วก็มีพลังเกิน ยี่สิบ ครับ ตัวละครเราก็จะเก่งขึ้น หลังจากจบแมตช์เนี่ย มันก็จะมีดูครับว่า stack ทั้งหมดที่เราทำได้นะ ตัวละครเท่าไหร่ ถ้วยผมอยู่นี่ ค่าพลังผมอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ค่าพลังเขาอยู่ที่ สามสิบเก้า นะ ถ้วยผมสูงกว่าเขาเนาะ ก็นิดนึงครับ สูสีกันอยู่ โอเค แล้วกดคลิกแล้วก็ continue ครับ เราสามารถดูโฆษณาเพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆของตัวเกมครับผม เรามาดูระบบ quest ก่อนครับผม quest ก็คือสิ่งที่เราเล่นเล่นแต่ละวันนะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่ว่าสะสมทำลายหิน เก็บเงิน หรือว่าชนะ monster หรือว่าชนะไม่ใช่ชนะ monster เนาะ ก็จะเป็นกำจัดศัตรูเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ ตามเงื่อนไขแล้วก็มารับรางวัลได้ครับ นี่ แล้วก็มี collect reward ก็คือ buy pass หรือว่า battle pass ของเกมอื่นๆครับ ก็จะมีแจกของเนาะ นี่ครับผม สำหรับตรงนี้ครับ ก็จะมีพวก knowledge base เนาะ หรือว่า setting พวกนี้มันก็จะมีแจกของนะครับ เราเข้าไปได้เลยครับ มันจะเป็นการอธิบายของตัวเกมครับ แล้วก็กด claim reward ได้เลย เห็นไหมครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นระบบพื้นฐานนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูระบบช่วงด้านล่างสักนิดนึงครับผม ก่อนที่จะจบคลิปเนาะ โอเคครับ งั้นเราเรามาดูด้านล่างครับที่มีห้าระบบเนะ มี store ครับ ก็เราสามารถใช้เงินเนี่ยซื้อการ์ดได้ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เงินเนี่ยเราควรไปอัพการ์ดมากกว่าครับผม เราควรแค่มารับของฟรี แล้วก็ถ้าอยากเติมเงินหรือว่า support gamer ก็ตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมต้อง Arena สี่ก่อน อธิบายง่ายๆคือเป็นกิจกรรมที่แข่งกับผู้เล่นอื่น หรือว่าเป็นการเก็บคะแนนเก็บ achievement ต่างๆนะครับ ส่วน clan เนี่ยก็ระบบ clan ทั่วไปเลยครับผม หน้า Battle ก็ตรงนี้เนาะแล้วก็สามารถกด claim reward ได้ครับถ้ามีเนาะแล้วก็มาดูระบบสุดท้ายครับคือการ์ดตัวการ์ดเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า เผ่าเห็นไหมครับผม มีเผ่าคนป่าเผ่ามนุษย์เผ่าปีศาจนะครับก็จะแยกเป็น ห้า เผ่า ซึ่งตัวการ์ดเนี่ยเขาจะมีบอกนะครับว่าเขา buff อะไรอยู่ ตอนนี้เขา buff Valiant Order อยู่เนาะแล้วก็จัดทีมที่เป็น Valiant Order เนี่ยเข้ามาในทีมเราจะได้ buff ที่สูงกว่าพิเศษนะเห็นไหมครับเขาจะบอกเลย Receive บวกสอง Battle Bonus when you summon เนาะก็คือเวลา summon เนาะค่อนข้างดีครับ ก็จะอยู่ week หนึ่งคือ เจ็ด วันเนาะ ถ้าตรงไหนที่มีเสกครบก็แนะนำให้อัพครับเนี่ยเราจะใช้เงินจากตรงนี้คุ้มสุด ถ้าเล่นจริงจังผมแนะนำตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเราใช้เงินมาอัพ เราอย่าเอาเงินไปซื้อการ์ดตรงนี้นะครับ ผมไม่แนะนำเลย แต่ถ้าเกิดไม่เล่นจริงจังก็แล้วแต่ได้เลยครับผม ก็จัด deck ไว้เนอะจัดไว้สัก สามสี่ deck ก็ได้ครับ แต่ตอนนี้การ์ดยังน้อยอยู่ก็แค่ deck แรกก็พอครับ กดเข้ากดออกวิธีการจัดก็ค่อนข้างง่ายครับ กดตรงนี้แล้ว select เนาะแล้วก็เลือกไปตัวไหนออก สมมติผมจะใส่ตัววัวเหมือนเดิม select แล้วก็ตัวที่ออกไป ก็แนะนำให้จัดตัวที่เลเวลสูงที่สุดที่เรามีณตอนนี้ครับ มาใส่เนาะ เพื่ออะไรเพื่อมันจะได้โจมตีสูง เพราะว่าเลเวลเยอะโจมตีปกติเขาก็จะสูงด้วยครับ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูพื้นที่ merge เขาเห็นไหมครับ เวลารวมร่างเขา buff พลังข้างขวาสองช่องเนาะ อ่าเราไปดูตัวอื่น แล้วคือเราต้องเลือกตัวที่มัน merge แล้ว buff แบบรอบตัวแบบนี้ก็ได้ครับ มันจะได้ใช้ง่ายนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนเนาะ สามารถดู stat รวมได้นะครับ Attack Speed เนาะ Attack Speed Attack โจมตีเลือด Attack แรงก็คือดูได้ตรงนี้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะ เป็นข้อมูลเกือบทั้งหมดของตัวเกม Castle Duels แหละนะครับ ผมคิดว่าหลาย ๆ คนเห็นน่ะก็น่าจะคิดถึงเกมเกมหนึ่งที่ผมเคยรีวิวแล้ว ซึ่งคล้าย ๆ กันเลยครับผม โอเคครับ งั้นเรามาสรุปภาพรวมของตัว Castle Duels กันครับ ตัวเกมเป็นแนว PvP Battle เนอะซึ่งจะต้องเล่นกดคืนโดยการจัด deck เนอะเทคนิคในการเล่นก็คือการ merge หรือว่าการรวมร่าง monster เนี่ยให้คุ้มที่สุดก็คือทำลายหินแล้วก็ buff ของตัวละครอื่นของเราเนอะสำหรับเกมเนี่ยมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับสำหรับใครที่เห็น gameplay แล้วชอบเนี่ยก็สามารถโหลดได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ให้ แต่ใครเห็นแล้วรู้สึกเฉยๆเนี่ยก็อาจจะข้ามไปเลยนะเพราะมันเหมือนอีกเกมหนึ่งจริงๆครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ